สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักทุกท่านพบกับป้านิกาที่ช่องของป้า Cooking Learning Eating by นิกาอีกแล้วนะคะ พี่น้องคะวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ เป็นวันแรกๆของฤดูใบไม้ผลิที่อากาศดีนะคะ แต่ว่ายังหนาวอยู่นะคะ แค่ว่ามีแดดค่ะ แต่ว่ากลางคืนยังมีน้ำแข็งลงนะคะ ยังเพาะปลูกพืชอะไรจริงๆไม่ได้นะคะ ต้องอีกสักประมาณเกือบเดือนนะคะ ถึงจะปลูกได้แต่ว่าอากาศดีแต่ว่าลมเย็นมากค่ะ ป้าออกมา ทุ่งนานะคะ ในป่าในไร่ ป้าถีบจักรยานออกมาก็ต้องใส่เสื้อผ้ารัดกุมหน่อยเพื่อเวลาลมมันเย็นค่ะ ลมเย็นเวลาปั่นจักรยานหรือลมพัดผ่านมานะคะ ก็ยังทำตัวให้แบบเหมือนหน้าร้อนไม่ได้ ป้าจะมาดูพืชผักสมุนไพรป่าค่ะ ซึ่งคนเยอรมันเขาก็เรียกว่าสมุนไพรป่าเหมือนกันช่วงฟื้ลิ่งหรือที่ที่คนที่นี่เรียกหรือฤดูใบไม้ผลิก็จะเริ่มออกแล้วนะคะ หลายชนิดเลยที่กินได้ แต่ว่าคนฝรั่งเขาก็ไม่ได้กินนะคะ แต่ว่าเขาก็รู้ว่ากินได้ เขาก็เก็บเล็กๆน้อยๆไปทำสลัดไปทำน้ำปั่นอะไรของเขาเพื่อสุขภาพ แต่ว่าอันนี้ป้าน่ะจะมาดูดอกฟันสิงโตนะคะ บ้านเราเรียกที่ว่าที่นี่เรียกลือเวนซานก็แปลว่าฟันสิงโตเหมือนกัน ดอกเหลืองๆนะคะ ช่วงนี้จะออกเต็มไปหมดเลย เขาจะมีรสขมค่ะ กินได้ตั้งแต่ดอกถึงรากเลย รสขมก็ไม่ได้ขมเหมือนอ่าพวกมะระหรือว่าผักขี้เหล็กเหมือนบ้านเรานะคะ ขมคนละแบบ แต่ว่าเราก็กินเพราะว่าเราอยากได้ไปทำแกงขี้เหล็กแกงอะไรเหมือนเราคิดคิดถึงความขมของผักบ้านเราอะนะคะ เราไม่มีเราก็กินได้ เขาก็มีประโยชน์มากค่ะ ปีละครั้งสองครั้งกินได้นะคะ ความขมเนี่ยดีต่อร่างกาย แต่ว่ามากก็ไม่ดีนะคะ ต่อตับต่อไตของเราเหมือนกัน ฝรั่งเขาก็ให้ระวังเหมือนกันค่ะ แต่ก็กินได้ไม่มีใครกินได้เกินปีละครั้งสองครั้งหรอกค่ะนะคะ เดี๋ยวป้าไปดูนะคะ ป้าพาไปดูเก็บได้อะไรป้าก็จะเอา แต่จริงๆป้าอยากได้ฟันสิงโตค่ะไปดูกันค่ะ อากาศดีดีค่ะ ปั่นจักรยานกันนะคะนี่ละค่ะ นี่ละค่ะ ต้นฟันสิงโตที่ป้าว่าเนี่ยดอกเขาจะเหลืองเต็มทุ่งอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเขายังไม่โตเต็มที่นะคะ
คะ
เพราะว่าอากาศเพิ่งเลิกหนาวไปเมื่อไม่กี่วันนี้เอง แสงอาทิตย์เพิ่งออกไม่กี่วันจริงๆแล้วเขาจะโตไวมาก ขาวแดงเออเหลืองเต็มไปหมดเลยละค่ะ เหลืองสะพรั่งไปหมดเลย แล้วก็ปลิวสะพรั่งไปทั่ว แล้วก็ขยายพันธุ์ไปทั่วโดยที่ว่ากำจัดยากมาก เนี่ยแหละค่ะ ฟันสิงโตที่ป้าพูดถึง เนี่ยค่ะ กินได้ค่ะรสขมนะคะ เดี๋ยวป้าจะกินดอกเขาให้ดู เนี่ยป้าจะใส่ปากเลยค่ะ อืม จะมีรสขม ขมเหมือนพวกสลัด สลัดรสขมอะนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเอาเก็บดอกใส่ปากเลย นี่นะคะ ที่เขาเรียกว่าฟันสิงโตเนี่ย เพราะว่า เนี่ยค่ะ เขาจะใบของเขาจะเป็นหยักๆอย่างนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ขมทุกชนิดค่ะ ยิ่งยิ่งยิ่งเป็นตรงเนี้ยนะคะ ยิ่งเป็นขาเป็นก้านนี่ยิ่งขมหนักเลยค่ะ อืม ขมดีจังเลย อืม ขม ขมมาก เนี่ย อืม เดี๋ยวป้ากินอีกดอกนึง แถวนี้คงไม่มีหมามาฉี่ใส่นะคะ มันเป็นทางเดินตามทุ่งนานี่แหละค่ะ แต่ว่าถ้าที่ไหนมีทางเดินก็มีหมาค่ะ เพราะว่าฝรั่งเดินกับหมานะคะ เดี๋ยวป้าจะดูค่ะ ลาดเราว่าจะเก็บ จะเก็บดีไหม เนี่ยนะคะ ดอกเขา <laughs> เล็กๆเนี่ย สวยๆเนี่ย เดี๋ยวป้าจะกินให้ดูนะคะ จะเป็นขมๆ หวานๆของขมนะคะ ก็ ก็ใช้ได้อยู่ จริงๆแล้วเราจะเอาดอกเขาก็ได้ค่ะ ไปกิน แต่ต้องเอาดอกตูมๆค่ะ ไปแกง ป้าเอาไปแกงใส่ปลาแล้วครั้งหนึ่ง ดอกตูม ก็ขมอร่อยดีค่ะ แกงอ่อมนะคะ อืม เคี้ยวเล่นอร่อยอร่อยเลยค่ะ เนี่ย อืม อร่อยดีค่ะ <laughs> อืม เดี๋ยวป้าเก็บก่อนนะคะ <laughs> ป้าจะเอาดอกตูมด้วย แล้วก็ แล้วก็ใบอ่อนๆเขาด้วยนะคะ ป้าจะเอาไปแกงค่ะพี่น้องคะ ดูป่านะคะ เป็น เป็นฤดูใบไม้ผลิที่ว่าเพิ่งเริ่มนะคะ ความหนาวของอากาศจนว่าทำให้ใบไม้ยังไม่เขียวเลยค่ะ เพิ่งจะมีเขียวออกมานิดหน่อยป้ามาถึงบริเวณ อ่า ทะเลสาบแถวบ้านป้าที่ป้ามาเดินเป็นประจำนะคะ เนี่ยถ้าหน้าร้อนมาจะเขียวชอุ่มมืดมิดไปหมดเลยละค่ะ แถวนี้มองไม่เห็นอะไรหรอกค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นใบไม้ผลิซึ่งว่า เพิ่งจะผ่านฤดูหนาวมานะคะโอ้ยป้าจะตกหลุม ก็เลยยังยังไม่เขียวขจีค่ะต้นไม้ก็เป็นอย่างนี้ที่ป้าจะเดินผ่า ป้าจะเดินผ่าออกไปทางนี้นะคะไปทุ่งนาด้านนั้นอีกป้าจะไปดูผัก อ่าผักป่านั่นล่ะค่ะแต่พอดีมาถึงตรงนี้แล้ว ที่ป้าชอบมายืนดูน้ำดูอะไรจริงๆแล้วก็จะมีเป็ดน้ำเป็ดอะไรเยอะแยะละค่ะบริเวณชายป่าเนี้ยนะคะ น่าเก็บมากเลยค่ะเนี่ยมีแต่สมุนไพรป่าที่ว่ากินได้ทั้งนั้นนะคะ แล้วป้าก็รู้จักทุกชนิดเลยค่ะ เพียงแต่ว่า เราจะกินเขาไหมเนี่ยค่ะบ้านเราคนไทยเรียก เอ่อ เรียกผักชีล้อมอะนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆคล้าย คล้ายพาสลีย์คล้ายผักชีคล้ายขึ้นช่ายนะคะ เนี่ยฝรั่งเขาก็จะเก็บเอาไปทำสลัดหรือเอาไปทำ เพสโต้ทาขนมปังกิน นะคะแต่คนไทยเราก็เก็บไปใส่อ่อมใส่แกงจืดใส่ ต้มใส่แกงอะไรก็ว่ากันไปบางคนก็บอกเอาไปนึ่งใส่ปลาอร่อยมากนะคะ นึ่งลองลองลองหม้อนึ่งปลา เนี่ยค่ะผักชีล้อมก็ขึ้นบริเวณนี้อันนี้เป็นตำแย ตำแยฝรั่งหรือที่คนเยอรมันเรียก อ่าเปรเนเซนนะคะที่เขาจะ ปักมือเราอันนี้ เป็นผักขมโบราณของฝรั่งเขากินสมัยโบราณนะป้าเจอฝรั่งแก่ค่ะเห็นไหม ผู้ชาย เดินจูงจักรยานผ่านป่าเข้ามาตามหลังป้าเห็นป้ารีบเดินลู่ลู่ลู่เข้ามาหาป้าเลยค่ะตะกี้เนี่ย ผู้ชายก็คือผู้ชายนะคะพวกเราต้องระวังแก่ๆเก๋ๆระวังให้ดีๆนะคะเข้าป่าเข้าอะไร ถ้าเราเล่นด้วยก็ ก็เอออด้วยนี่อย่างไวเลยมาหาเรามาโน่นนี่นั่นแต่ป้าไม่สนใจแล้วป้าจะเตะเอาแหละแต่ก็ป้าก็คุยกับแกดีๆนี่แหละค่ะเดี๋ยวป้าเก็บต่อไป แกไม่รู้จักค่ะแกไม่รู้จักผักพวกนี้ อืมคนแก่ขนาดนี้ไม่รู้จักมันก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละ ถ้าคนไม่สนใจอะไรก็ไม่สนใจนะคะ ป้าเจอแล้วค่ะผักชีล้อม ป้าเก็บสักกำหนึ่งอ่อนๆนะคะป้าจะเอาไป ใส่อ่าซุปใส่อะไรของป้าหรือไม่ป้าก็จะไปนึ่งใส่ปลาค่ะ เพราะว่าป้ามีปลาที่ป้าหมักไว้ป้าจะไปนึ่งนะคะ มีคนไทยบอกว่านึ่งปลาอร่อยมากค่ะคงจะอร่อยจริงๆแล้วค่ะรสชาติเขาคงหวานๆหอมๆกึ่งๆขึ้นช่ายกึ่งๆผักชี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาต้องลองนะคะ เดี๋ยวป้าจะลองค่ะ เนี่ยก็เป็นแอปเปิลเขียวแอปเปิลอ่าแอปเปิลป่านะคะที่กำลังเริ่มออกดอกเดี๋ยวมาดูตอนเขาออกดอกเต็มๆนะคะ แอปเปิลเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ออกดอกสวยมากค่ะป้าชอบมากเขาจะสวยกว่าดอกเชอรี่อีกค่ะ เนี่ยดกจนโอ้ยไม่อยากจะพูดแต่ว่าก็เปรี้ยวอะนะคะไม่รู้ใครเขาจะอยากกินเนาะมันเปรี้ยวมาก ป้าก็ไม่ไม่เก็บกลับแต่ป้าเดินผ่านเป็นประจำนะคะ แถวนี้งามมากค่ะพี่น้องคะ เนี่ยป้าก็ เก็บ เก็บได้เยอะแต่ค่อยๆเก็บอะนะคะเพราะว่าต้องเลือกนะคะ เขาพวกคนเยอรมันบอกว่า อ่า เขาจะไม่เอาก้านนะคะไปทำกินอะไรเพราะว่าก้านจะขมแต่ว่าป้าอยากได้ก้านมันค่ะป้าอยากได้ขมๆอะนะคะ เนี่ยป้าจะเอาแบบ แบบขมๆเลยค่ะ ป้าได้เยอะแล้วเหมือนกันค่ะ แต่ป้าใส่ ถุงนี้ไว้ <laughs> เขากลัวเขาเอ่อ กลัวเขาจะนั่นนะคะ กลัวเขาจะโดนลม ลมแรงมากหนาวมากค่ะ เดี๋ยวไปเก็บตรงนั้นหน่อยนึงนะคะ ป่านี้นะคะป้าจะมาเก็บอีกป้าจะเอาไปมาเก็บตอนเช้ามืด หน่อยนึงเกินสิบ ก่อนสิบโมงนะคะป้าจะเอาไปทำ อ่าเป็นเหมือน เหล้าไวน์หรือว่าน้ำเชื่อมมาดูก่อนนะคะ หรือเยอะมากแล้วก็ไม่มี คนมาเดินหมาก็คงเดินไม่เข้ามาไม่ถึงหรอกค่ะแล้วก็ไม่มี ทางรถด้วยนะคะไม่มีรถวิ่งผ่านรถวิ่งก็อยู่อยู่มีค่ะแต่ว่าอยู่ถนนอยู่หลังหลังป่าไม้นู่นนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะฟันสิงโตที่ป้าไปเก็บวันนี้ ป้าแบ่งไปทำใส่ไข่เจียวไปแล้วกำมือหนึ่งอร่อยมากเลยค่ะ ป้าเจียวแบบ แบบอ่า อะไรล่ะชะอมบ้านเรานะคะแล้วก็กินกับน้ำพริกอร่อยมาก ไม่ขมมากเลยค่ะแบบหนึ่งอันนี้ป้าล้างสามน้ำแล้วค่ะป้าแช่ไว้ทั้งวันเลย
ชาติอีกได้รส
พรุ่งนี้ป้าจะแกงค่ะ แต่ตอนนี้ป้าจะเอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำไว้ก่อนนะคะ เขาโดนน้ำแล้วสวยมากแข็งแรงดีมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะใบฟันสิงโต เนี่ยมันเป็นจักๆเขาก็เรียกฟันสิงโต หรือเว่นซานนะคะ หรือเว่นแปลว่าสิงโต ซานแปลว่าฟันหลายหลายซี่ ฟันเล่มเดียวเรียก เอ่อ เอ่อ ใช่ ซานเล่มเดียวค่ะ ถ้าหลายหลายซี่เรียกเซน่ะนะครับ เป็นภาษาเยอรมันเรียกหรือเว่นซาน ก็ฟันสิงโตนั่นแหละค่ะ เต็มตมตัวเลย เดี๋ยวป้าจะสะเด็ดน้ำค่ะ แล้วป้าจะเอาไปแกงเหมือนขี้เหล็กนะคะ ป้าจะแกงเป็นแกงกะทิค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็ผักชีล้อมนั่นแหละค่ะที่ป้าเอามาด้วย น้ำเย็นมาก ป้าแช่ในน้ำล้างสามน้ำเหมือนกัน เป็นช้ำๆเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ กลิ่นเขาจะหอมออกมา กลิ่นจะคล้ายๆพวก ขึ้นช่ายอ่อนๆ พวก ผักชีผสมกับ ผักชีฝรั่งนะคะ พาสลีย์ นะคะ กลายเป็นกลิ่นอ่อนๆ แล้วค่ะ ป้าจะให้สะเด็ดน้ำป้าล้างไว้ละ สามน้ำแล้วค่ะ <laughs> สามน้ำเหมือนกันกับฟันสิงโตอะค่ะ ตามพื้นในสวนของป้าในแปลงดอกไม้ของป้าก็มีเยอะค่ะ ดอก ฟันสิงโตเนี่ย ถ้าเรายังไม่ตัดหญ้าเขาก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเขาเป็นวัชพืชอะนะคะ เห็นไหมคะ อยู่กับแปลงดอกไม้ป้า อันนี้ป้าปล่อยให้เขาอยู่ ป้าไม่ตัด ป้าจะให้เขาบานสวยๆให้ป้าชม นะคะ แต่ว่าถ้าเขาเข้าไปในแปลงอย่างนั้น ป้าก็จะไปเอาเขาออกค่ะ ป้าเอาออกเยอะเหมือนกันนะคะ เขาอยู่ในแปลงดอกไม้ ของป้า เขาไปรบกวนดอกไม้ของป้า ป้าก็ต้องเอาเขาออกค่ะ เขาเป็นวัชพืชค่ะ วัชพืชที่กินได้ ถ้าไม่ตาย ฝรั่งเขาก็ ไม่ได้ว่าอะไร กินเขาก็ไม่กินนะคะ เนี่ย แต่ว่า มีบางคนนักอนุรักษ์เขาก็ไปเก็บมาทำสลัดนิดหน่อยอยู่ค่ะ พวกเราก็ กินบ้างไม่กินบ้าง เพราะมันเป็นพืชอยู่ทั่วไปนะคะ เนี่ย ตามทางเดินตามในสวนในป่าอยู่ทั่วไปเลย ป้าปล่อยเขาก่อนค่ะ เดี๋ยวป้าตัดหญ้าเขาก็จะต้องโดนตัดเหมือนกัน แต่ตอนนี้ป้ายังไม่ตัดหญ้าค่ะ ป้าปล่อยเขาสักสักนิดหนึ่ง ให้เขาบานเหลืองๆสวยๆก่อน กิจวัตรประจำของป้าค่ะ ทำกุนเชียง ทำไส้กรอก ปลูกผัก ปลูกดอกไม้ ทำกับข้าวให้สามี เดินออกกำลังกายบ้าง ไปตลาด ไปโน่นนี่นั่น ผักชีป้าที่หว่านไว้ปีที่แล้วงามแล้วค่ะ เพิ่งจะงามขึ้นขึ้น แต่ป้าก็เก็บกินไปหลายรอบแล้วแหละ พวกฟันสิงโตก็อยู่ มีอยู่ทั่วไปอย่างนี้ล่ะค่ะ ปะปนอยู่กับดอกไม้กับ พืชในสวนใน อะไรของเราไปอย่างนี้ล่ะค่ะ เนี่ยป้าเลือกไว้แล้วค่ะป้าล้างไปสามน้ำ แล้วก็เลือกเขาก็จะมีสีคล้ำๆขึ้นนะคะ ถ้ามีผักมีรสขมเขาก็ชอบจะเป็นอย่างนี้ค่ะหลังจากเก็บหรือล้าง แล้วเขาก็จะมีสี สนิมแบบนี้นะคะไม่เป็นไรค่ะป้าเอาทิ้งเยอะเลยค่ะ อันนี้ป้าจะทำปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำนะคะเศษของเขาป้าล้างไว้ละ แต่อันนี้ป้าจะเอาไว้แกงค่ะ ป้าเอาทอดใส่ไข่กิน กับน้ำพริกอร่อยมากค่ะมีขมติดลิ้นนิดนึงแต่ไม่รู้สึกหรอกหรอกค่ะเพราะมันไป มัวกินกับน้ำพริกด้วยมันอร่อยค่ะมันจะมันๆ อร่อยดีรสชาติดีเหมือนกัน สำสำหรับช่วงเวลานี้นะคะเราไม่มีผัก เท่าไหร่เราก็มีแต่ผักฝรั่ง ที่เราเบื่อเบื่อกินมาทั้งปีหน้าหนาวนะคะเราก็เปลี่ยนบรรยากาศก่อนที่ผักในสวนเราจะออกเราก็กินดอกฟันสิงโตตามธรรมชาติสักหน่อยนึง ก็ดีค่ะอร่อยดีมันๆขมๆหน่อยนึงนิดเดียวค่ะ ป้าอยากให้เขาขมมากๆกว่านี้เวลาแกงจะได้อร่อย เหมือนขี้เหล็กแต่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะขมมากไหมถ้าถ้าทำสุกเพราะว่าป้าทอดใส่ไข่เขาก็ขมไม่มากค่ะแต่ป้าเคยเอาไปแกงอ่อมก็ก็ขมอยู่นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยจะไปแกงใส่กะทิเยอะๆใส่เนื้อสัตว์เยอะๆจะอร่อย ขมดีไหมมาดูอีกทีค่ะ เนี่ยมีงามๆค่ะ วันนี้ป้าจะแกง ต้นลื้อเวิ้นซานหรือว่าต้นฟันสิงโตนะคะป้าจะแกงกะทิใส่ หมูสามชั้นนะคะป้ากำลัง ผัดกะทิกับหมูสามชั้นอยู่ เดี๋ยว ฟันสิงโตจะลงตอนหลังค่ะป้าจะแกงเหมือนแกงกะทิ เหมือนแกงขี้เหล็กเหมือนอะไรทั่วไปเนี่ยแหละค่ะเหมือนแกงคั่วแกงอะไรขี้เหล็ก นะคะ แบบว่า เอาเอาขมไว้ไว้หน่อยนึงก่อนนะคะ เนี่ยนะคะที่ป้าเลือกเอาไว้ ยังมีอีกป้าเลือกเอาไว้สำหรับ ทำแกงเนี่ยค่ะเดี๋ยวป้าจะหั่นนะคะ ป้าจะหั่นเขาแล้วก็ จะเอาลง ในหม้อที่ป้าผัด หมูสามชั้นไว้เหมือนแกงทั่วไปนี่แหละค่ะ ป้าจะต้มเขาก่อนนะคะเพราะว่าเขาขมมากค่ะ เขาขมจริงๆถ้าเราใส่ลงไปเยอะๆขมทั้งหม้อเนี่ยก็คงจะไม่ดีขี้เหล็กเราก็ยังต้องต้มนะคะอันนี้ก็เหมือนกันป้าจะต้มก่อนนะคะ เนี่ย ก้านเขาน่ะขมและหวานค่ะ แต่ใบนะขมอย่างเดียว เดี๋ยวป้าจะต้มค่ะ ต้มให้เหมือนขี้เหล็กเลย ป้าหั่นเตรียมไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวป้าจะต้มนะคะ ต้มให้ ให้ป้ารู้สึกว่าเขา ความขมของเขาหายไปสักหน่อยหนึ่ง เพราะเขาขมคนละอย่างกับสะเดา เอ่อ ขมคนละอย่างกับสะเดากับ ไอ้พวกผักขมของเราอะนะคะ ขมคนละอย่างกับมะระกับสะเดา กับอ่าขี้เหล็กนะคะ ขมคน เป็นพืชเมืองหนาวเขาก็เลยขมคนละอย่างหรือเปล่าป้าก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวป้าจะต้มให้แบบ ให้เปื่อยๆด้วยค่ะ ให้หายขมด้วย มาดูกันค่ะ เนี่ยนะคะ ป้าต้มละ ป้าต้มแล้วก็ล้างน้ำแล้วค่ะ ดูดีเลยค่ะ ความขมก็ยังมีอยู่ ขมอยู่ในคอลึกๆนะคะ แต่ แต่รสชาติอร่อยค่ะ เพราะว่า เขาอ่อน เขาอ่อนละมุนค่ะ แล้วมีหวานด้วย ป้าเอาดอกๆเขาใส่ด้วยนะคะ ทั้งดอกตูมดอก อะไร เนี่ยป้าล้างตั้งสามน้ำแล้วนะ ยัง ก่อนป้าจะเอามาต้มเนี่ย สามน้ำที่ป้าทำ เนี่ยค่ะ น่ากินมากค่ะ อืม ป้าดีใจเลย เมื่อกี้ป้าก็ชิม ต้มไปชิมไป รสชาติดีค่ะ เพราะถ้าต้มนานกว่านี้เขาก็จะเละนะคะ เพราะเขาเป็นเหมือนพวกผักกาดน่ะนะคะ ถ้าเราจะว่าจะต้มนานให้ไข่หายขมสนิทเลยก็คือไม่ได้ จะเละไปกว่านี้ เพราะเป็นพืชตระกูลผักกาด ก็อย่างนี้ละค่ะ แต่ก็โอเคแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปแกงกันค่ะ เนื่องจากว่า อ่า ลือเวนซานหรือว่า ผักฟันสิงโตของป้าเขาจะเละง่าย ป้าก็จะไม่ต้มลงไปพร้อมๆกับเครื่อง กับพวกเนื้อสัตว์นะคะ ป้าจะ ตุ๋นเนื้อสัตว์ไว้สักหน่อยหนึ่งให้อ่อนตัวให้เข้าเครื่องให้อะไรปรุงเครื่องเรียบร้อย อ่า ผักป้าจะใส่ทีหลังค่ะ เพราะเขาเละแล้วค่ะ แต่กี้นี่ป้าไปหาเดินเก็บต้น ต้นเอ็นยืด ตัวเมียนะคะ ที่บ้านเราเรียกต้นเอ็นยืดมีสองชนิดมีตัวเมียกับตัวผู้ อันนี้ใบยาวเรียกตัวเมียบ้านเราเรียก แต่ฝรั่งเขาก็เรียกใบยาวใบ แบนเฉยๆเขาไม่มีตัวผู้ตัวเมียนะคะ อันนี้ก็เป็นพืชสมุนไพรแก้ต่างๆนานาบ้านเราเมืองไทยเขาก็รู้จัก แต่ว่าคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งกินดิบได้นะคะ กินเป็นผักเป็นอะไรได้ รสชาติจะมันๆ รสชาติดี นี่เลยล่ะ อีกอย่างหนึ่งที่คนไทยเรารู้จักนะคะ ก็คือเอามาทำเป็นย่านางค่ะ เหมือนใบย่านางบ้านเราใส่แกงหน่อไม้ใส่แกงอะไรต่างๆอันนี้ เขายังไม่เยอะนะคะช่วงนี้เพราะว่ามันเพิ่งหน้าหนาวเพิ่งผ่านไปเขายังไม่ยาวใหญ่จริงๆแล้วใบเขาต้องใหญ่แล้วก็ เขียวกว่านี้นะคะป้าไปหาเดินเก็บข้างรั้วป้ามา เนี่ยค่ะ ป้าเอามาปลูกไว้ในแปลงดอกไม้ป้าด้วยเอาไว้เก็บ ใช้เวลาเราต้องการไม่ต้องไปที่ในทุ่งนาทุ่งอะไร อันนี้ป้าไปเก็บมาแล้วเดี๋ยวป้าจะคั้นเอาน้ำเขานะคะ เห็นไหมคะเนี่ยป้าคั้นแล้วค่ะ เขาจะมีเยื่อคล้ายๆ คล้ายๆกับเอ่อย่านางนั่นแหละค่ะ เนี่ยเขาจะเป็นเหมือน เหมือนมีเยื่อในใบเขาน่ะนะคะนี่แหละค่ะหญ้าหญ้าเอ็นยืดตัวผู้นะคะ มีตัวเมียก็ใบแบนๆเหมือนบ้านเราเขานำเสนอมานะ เนี่ยเขายังไม่เขียวดีเขายังไม่แก่นะคะน้ำเขาก็เลยยัง น้ำก็เลยไม่ค่อยเขียวดีแต่ใช้ได้ค่ะกลิ่นรสเหมือนกันเลยค่ะกับน้ำยะนางนะคะบางคนเขาก็เอาไปปั่นเอาหรือไม่ก็เอามาตำแต่ว่า ตำก่อนแต่ว่าป้าคั้นแบบนี้เลยค่ะคั้นแบบพ่อแม่ป้าทำ น้ำเขาก็ไม่ค่อยเข้มข้นเพราะมันไม่เยอะนะคะป้าได้มาไม่เยอะ เขายังอ่อนๆอยู่แล้วต้นเล็กๆเยอะแยะเลยค่ะแต่ว่าที่ว่าใช้ได้มันยังไม่มันยังไม่นั่นน่ะนะคะอากาศก็ยังไม่ค่อยดี แต่แค่นี้ป้าก็พอแล้วล่ะค่ะ เนี่ยน้ำหญ้าเอ็นยืดแทนย่านางป้าก็จะมาใส่แล้วค่ะ ลงไปเลยให้เขามีรสกลมกล่อมนะคะเหมือนเราใส่ย่านาง ในแกง แกงอ่า ต่างๆของเราแกงหน่อไม้หรือแกง ขี้เหล็ก ของเราอะนะคะป้าปรุงรสต่างๆแล้วนะคะ เดี๋ยว ป้าก็จะใส่ ลงไปเลยค่ะ ใส่ผักฟันสิงโตหรือว่าลือวันซานของเราไปเลยนะคะลือวันซาน นี่ หอมหอมจังเลย ป้าปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลนิดหน่อยเหมือนแกงกะทิทั่วไปนั่นแหละค่ะผงชูรสผงปรุงรสซีอิ๊วขาวนิดนึง เอ่อแล้วป้าก็เติมกะปิ หน่อยนึงค่ะ ให้รสเข้มข้นป้าเติมกะปิกับ น้ำปลาร้านิดนึงค่ะให้เขา แบบ ขลุกขลิกนัวๆนะคะเพราะเขาเป็นเหมือนแกงป่านะคะเหมือนแกงกะทิป่าต้องให้แบบป่าๆหน่อย เพราะว่าเป็นของป่าไงคะ เออโอ้ยสีสวยมากเลยค่ะมาดู มาดูใกล้ๆเนี่ยค่ะ แกงดอกผักฟันสิงโต ใบฟันสิงโตพร้อมดอกและก้าน ดอกตูมนะคะ ก้านเขาจะขมและหวานอร่อยมากค่ะ อืม จริงๆแล้วป้าน่าจะเอาก้านเยอะๆ เนี่ยหอมฉุยเลยค่ะ อร่อย อืม ขมกำลังดีค่ะ เดี๋ยวป้าปล่อยให้เดือดอีกรอบนึงนะคะ ก็ยกลงตักกินได้เสิร์ฟได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าจะชิมหน่อยนึง เดี๋ยวชิมนะคะ อืม อร่อยขมกลมกล่อมนิดหน่อย ขมดีค่ะ สำหรับคนชอบขมเนี่ย กำลังดีค่ะ อร่อยเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ใส่หมูสามชั้นด้วยนะคะ ป้าใส่กึ๋นไก่ด้วยค่ะ พี่น้องคะนี่ล่ะค่ะ แกงขี้เหล็กแกงลื้อเว่นซาน ภาษาเยอรมันหรือว่าต้นฟันสิงโตพืชสมุนไพรของคนเยอรมันนะคะ ที่ป้าไปเก็บมา เสร็จแล้วค่ะ ป้าจะขอกินข้าวก่อนนะคะ พี่น้องคะ อร่อยมากเลยค่ะ ป้าใส่กะปิแล้วก็น้ำปลาร้านิดนึงอะนะคะ ป้าขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าด้วย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะหิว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 ข้าวแล้วไปกินข้าวกันเถอะ